พี่น้องเตยล้าแล้วนะครับผมอาทิตย์กับสุนิธิก็มาเด้อเด้อมาครับพี่น้องครับผมเตยล้าแจ้งคนหลุดแล้วถ้าแดดออก โอ้ยเจอจบเร็วจังนะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเต้ยต่ออีกอยู่ให้อั่งเปาไปเต้ยผู้เดียวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
บอตะลองเพลงเดียวกับบลอดอยู่ เสียไปเตยเป็นสมง สิไปเหย้าตายสติสร้างเอามาใส่เบิ่งกันนะอะไรว่าอันนั้นข้างๆนั่นเอามาใส่เบิ่งแหน่
เออ
เอามาลองใส่เบิ่งแหน่เขาจะอยากได้
นี่
บอบอมันใส่จั่งไหนเอามันมันมันใส่จั่งไหนเบิ่งกันนะ
ฮะ
นี่อันนี้นะอ๋อมันต้องอันมันต้องมีที่ยึดเหรอ
ไม่ไม่มันต้องดึงออก
อ๋อใส่เอาใส่ให้พี่หน่อยใส่ยังไงมันใส่ข้างไหนนี่
ไม่เท่าไรหรอก
มันใส่ข้างไหนนี่
อย่าว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายข้างนี้เหรอ อ๋อ
แม่น
โอเค เอาลองดู
ก็เลยมีแนวเล่นเนาะ
มันลองใส่มันจะหวานไหมอ่ะแบบ เออ
มันจะคม
ทางกันจั่งใดล่ะบัดนี้
เออ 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 สร้าง มันเข่าบอ
มันต้องสั่งมันต้องสั่งใส่ผ้าผ้าอันนั้นแหมผ้าดำดำน่ะ
มันได้แค่นี้บอ เออ
เออ
มันเข้าไป
อยากลองอ่ะ
มันยาวมันยาว หน้าข้อยเนาะ
นะ บอพี่น้องหันมาเบิ่งกันนะหันมากันหันมาเบิ่งหันมา
โอ้มันต้องขนาดตรงหน่อยๆ มันต้องมันต้องอันหน่อยกว่านี้สักหน่อย
เออ
มันต้องส่ำหน้าเจ้าของอันนี้
มันได้ไหม
แสดงว่าได้แต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าหน้าพี่เพราะว่าหน้าพี่เล็ก
ใหญ่
เอาสิว่าหน้าบักสร้างง่ายตี
วิบเดว่า
บ่เดะบ่ บ่ได้วัดหน้าเดะช่างเพิ่นกะเอาเอง
ใส่เบิ่งเถอะ
ช่างเพิ่นกะเอาเองเดะ
เออ
วัด วัด วัดสิว่าโดนมักกูแน่เพียงคือเขาเรียกก่อน
ลองให้หน่อยแม่อยากลอง
โอ๊ยจะเป็นอยากร้องน้ำเขา
อยากลองติโอ้ยจั่งแม่นอยากลอง
ลอง มันสิเหมือนเต่าหยองเต่าหยองบอ
เออบอกเขาอีปามคือใส่ขึ้นสูงแท้ๆ
มันต้องใส่สูงๆอะ เออ
เออ
ได้ไหมอะ
บัดทีนี้เขาคือใส่สูงแท้
อ้าคือกระเทยหน่อยล่ะ
บ่แม่นกะเทยน้อย
กระเทา
เรื่องยังจัน
เอ่อปกเกียวเกียร์น้อย
กระเทยอธิพีพอเลือเสียเนี่ยคือได้เปลี่ยนสุภาทายคลิปแล้ว เกิดเหตุเช้านี้พ่อกับลูกอีกแล้ว หาคอนเทนต์
แทบช็อก
แทบช็อก
โอ้ย
มานะ
ถ้างั้นเดี๋ยวแม่
ลองใส่ประตูโค้งให้พี่ดูสิ
ได้ได้
เอาละว่าร้องเครื่องเพชรเขาแล้วบ่นี่กด
ถือไปนะ
ช่วยมาเอามาร้องเครื่องเพชรเขา
สูงหัวรู้ซะบ่
รับมงรับมง
พอลองใส่มือนั้น
เปิดปอบ
พอลองใส่มือนั้นอัน
เพราะว่าฉันมัดหัวแน่นอยู่
พอลองใส่มือจังได๋ว่าหัวหลุด
พี่วัดใส่เบิ้งล่ะอภิวัดใส่ดู
ใส่หัวไปคือฉากกับท่าน
ได้ไหมนี่
เจ้าตัวแม่
หงายทวนเหมือนนึงจังเลย
ใส่อีก
โอ้เขาลองใส่เอาเรียบแล้วเนี่ย
ป้าตัว
ได้ไหมนี่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้บ่คือคือกับเทยเถ่า
โอ้ย
มาอันหน่อยเพื่อนเนาะประวัติเนาะ
ให้ดาโปกให้เด้อ ฮะ
อันของผมเนี่ยมาอันหน่อยเพื่อนโอ้โห
มันน้อยมันน้อย เดี๋ยวจะเสื่อนใหญ่
บ่นี่แหม่
พี่เปา
ๆปาล์มครับแทบช็อก
ใส่เข่าละค
ถ้าสร้างแง้งแง้งให้จักบาทเนี่ย
โอ้ยสวยจังเลย
บ่อันเอากล้องถ่ายให้พี่เอาบาทเนี่ยถ่าย
แต่ว่าพี่วัดก็ใส่ไม้ลอยไม่ได้นะ
ใส่เข่าละปาด
นี่ไหมนี่ไหม
ป๊บปิดพอดีป๊บปิดไปแล้ว
นี่ใส่ของมานะ
หนักไหม
หนัก
ปาด
พัดแต่ของมันหนักกันนะสนี่แม่ยายโดมสองสั้นสีซ้ำใดสู
อันนี้ก็ อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ใส่ประตูโค้ง
แม่ยายโดมถ้ากูใส่แม่กูสิบ่เป็นกูสิบ่เป็นลมช็อกซะตี
ของเฮาน่ะประตูโขงธรรมดา ส่วนของเมโดม
ว่าไหน
ประตูโขง
เพราะมันโค้งธรรมดาแม่โดมนี่
คนนกความเนี่ย ประตู
โค้งสองสั้นพุ่นน่ะ
อันอันท่วงขนนกแล้วนั่นเนี่ย
สั้นแรกก็ว่าแล้ว ไม่สั้นสองอีก
คนโนกับว่าคน
มันมีสอง
บอ
โน
สันเนาะ
คนนก ฉันว่าคนนกของฉันใหญ่กว่าหมูในเห็นสาวหน่อยละเดี
พ่อแม่โดมเด้
เขาเมโดมเอ่อ
เป็นล่มเลยเลย
แม่นกเออแม่นก <laughs> แม่โดมใส่ขึ้นพร้อมกันเมื่อส่วนนี่ล่มเลยแล้วหนักหลาย
พาดบ้านหนักคือใส่ใดพี่หนักกว่าคักเลย
อีหลี
แต่ว่าใส่ใส่แตะฤดูมันก็สิชินเนาะ
พี่พี่ปอต้องมัดหัวเอ็นแล้วก็จะแล้วก็นี่มันต้องมัดหัวเอ็นขึ้นมา
จอยบ่เท่าใดเด้ อันยามมาแรงมาให้หมู่อันบีบ
แทบช็อก
ข้อเอ็นข้อให้
แทบช็อกมานะไม่น่าทำแบบนี้กับพี่เปาเลย
เส้นเอ็นข้อเอ็นขาขืนเบิ
แม่
ดรองเท้ายานตะโมได้เลื่อนใส่หานิ้วหกนิ้ว
หนักมาก เอาหาคอนเทนต์เนาะ
ยางลงหันมาอยู่สี่ละบัดนี้
เออ
อันบัดนี้อันเพิ่นใส่เอทั้งอันหัวประตูโค้ง
เออเออเออ
ทั้งขนนกใหญ่เนาะย่ำยางเพิ่นอยู่สี่ละ
เพราะว่ายังมาแล้วเด็กเครื่องประดับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
อีกมนุษย์ปุงเมมได้ติด
ปวดขี้นี่นะ
เออ
วีเสือพีอย่างอีกเด้
ยังมีอันนั้นนนนี่อีกเต
อันนู่นนี่นั่นอีกสิบดันสิบ
อีเวนเอ้ยผู้มีผู้ใดญาติเว้า
โดนโดนโดน
มื้อนี้
จักคน
มื้อนี้เป็นหยังสู
เออ
มื้อนี้สิใส่อันนั้นเด้
ไอ้ผู้ใดญาติเว้าจักคน
สิใส่ถุงปุ๋ยอันถุงอันถุงหิวยางขึ้นไปนํอยู่ฉันเครื่องเพชรมันเหลือมันเหลือหลายหลายแล้ว
เออ
โอ้ย
สิใส่หยังแน่
โอ้ย
ไปเปลี่ยนทั้งเวทีแหม
อีหยังมีก็ใส่ขึ้นไปโลด
เออก็ ถือกันไปแล้วก็ถอดเปลี่ยนเสียเปลี่ยน
เออ
มึงเคยได้ว่าตีน้ำขนตาเนาะอันดังไปยังสั่น
ติดแล้ว
กะซี่หูแล้วก็
กูติดแล้วกูเฮ็ดแล้ว
จ้องมาใส่ดัง เฮ็ดคือแห่
เออ
กูลุกลุกออกจากเต็นท์บ่ได้เลย
แขกเห็นไหม
มันของเบิด
ทั้งหนักทั้งของดังทั้ง
อย่าแต่บ่คัก
ย่านบ่คัก
มันของเต้น
เออ
อีนี่ย่านบ่เอย่านบ่
ของหยัง
แต่ขนาดใส่แผงหลังอะนะการใช้ประตูโค้งยังมีแผงขางมีปินอีก
เออ
ปิ้นกับปิ้นสองอัน
กูก็งงเออ ปินกับสองอัน
เออ ไอ้มันก็ใส่ลายอันแต่ปีน
บอบัดนี้
มันงามแหม่
ก็ได้
บอบรรลุ
มันเหลียพร้อม
บอบรรลุกับใส่อันนี้ใส่พร้อมออกฉาก
ฉันจะใส่ทุกอัน ฉันจะทุกคนใส่มาอันเดียวใช่ไหม
เออ
ฉันจะทำสองข้าง
ไม่เตลาพ่อวัดก็ใส่อันนี้ไง
ยศผูปาก ฉันจะเทสมาสองข้าง แล้วฉันจะเทเป็นกระจกลงมาหนีพร้อม
เออ เออ
เสร็จปุ๊บพอจะออกล่ามปุ๊บสวัสดีพี่น้องเสร็จปุ๊บ
คือไม่ คือไม่เป็นแว่นตานะแหม
พี่ทองเอ้ยมาต่อ
บ่
ล่ำเลย adventure เลย
ตุ้มหูนี่มันสั่นโพดต้องเอายาวลงมาคักก็ออมแอมสุดสายใจอีก
ฉันเฮ็ดแล้ว ฉันเฮ็ดแล้วบัดนี้มันของฉันยางบ่ได้ฉันก็เลยตัดออก
สั่งวาน
ฮะ
สั่งวานใส่สองข้าง แล้วก็ย่อยลงมาหอดเขา
ฉันใส่แล้ว ใส่แล้วมันก็ของมันก็ยางบ่ได้คือเก่า
ไม่เป็นไหน
อ่ะเดี๋ยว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 ไอ้ท้ายไม่แตกใจเลย
มันก็เลยแต่ตัด ว่า
ไอ้ข้าเพชรหลายๆบ่ว่าดอกเป็นคือเซนตะหูผิดทาง
คิดจังใดเดี๋ยวนี้ ฉันมักใส่จังซี่
มันต้องหันหน้าเขา
มันบ่มีผิดมีถูกดอก
ถ้าใส่ อันนี้มันก็ต้องอ่อนบ่ ถ้าใส่จังสี่เบิงมันสิง่ำหูบ่นี่
ใช่มันจะติด
มันฉันว่ามันไม่สวย
มันมันจะเสียบใช่ มันมันต้องอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ย เธอดูเธอดูใส่กัน
มัน
นั่น
บ่แมนมันบ่มีผิดมีถูกดอกเขาใส่น่ะก็ได้
มันไม่สวย ถูกต้องไหม
โอ้
แต่เวลามึงมีหยังกันกับเขา มึงยังบ่มีทาเลย
ดอก โอ้ยเนี่ย พวกเธอจะให้ฉันใส่ดอกแบบนี้ใช่ไหม อันนี้มันฝั่งนี้ถูก แต่ว่าอันเนี้ย
เออ
สังเกตตรงนี้ เนี่ย
อ๋อ
มันมันสิเห็นให้หัวเฮาละหง
ไม่ เพราะว่านี่คืออันนี้ไงคือดอกไง
อ๋อหูเรื่องมัน ใช
ไม่อันนี้ก็ดอกจริง
่
ๆ อันนี้ดอกทอง
หลังจากนั้น
นั่น
อีผากก็เลยเสียงให้อีเปากลมตำตำ
เออ
กลมตำตำกลมตำเตะปากนางตับและอีปอบ
กลมตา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 ม กู กูเงยแห้งมาได้เดี๋ยวประตูโค้งกติพัง
เขาใส่ก็เป็นตะเบิงอยู่
อ้าว
มึงใส่มาคือแท้
คืออย่าง
คืออย่าง
คือลงแม่ออกแสงนี่นะโอ้ย
โอเคพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ
กูมาเมียแท้พี่น่ะพ่นจนบทว่าได้พ่นเขาได้เมียนสุดเมียนหยังแล้วแล้วพุ่น
โอ้มาเข้ากล้องแน่ลูกจะประหยัดยังครับพนันประเด็นนะถอยยางมานี่มากล้องน้ำมูน้ำพวกแน่
ไปยังไง
หนักหนักเอาถอดออกแล้วหนัก
ลูก โอ้ชีวิต เห็นกล้องแล้วยังอ้อมปุดหอบสาดหอบ
หนักอยู่ว่ามันมันใส่ได้ถามว่าใส่ได้ไหม
เอา พี่ว่าคือได้ใส่ผ้านะไว้ดีนะครับ
มันใส่ได้
ไอ้วันนั้นก็ดีเพราะไอ้วันไงกว่านี้
มันใส่ได้ก็มันมันสิชิ้นเองเขาใส่นั่นแม่นอันนี้แน่นนิดหน่อยโยกบ่โยกเอาพี่น้องคลิปนี้ไปสำนีพอกันไหมในคลิปอ๋อ
อ่ะซุปเป็นคลิปแล้วแม่นตี
กำลังสิปีดพอดี
ปิดคลิปหรือยัง โอ้ย
เออจะฝ่าจะฝ่าไหนมันครบแปดก็ได้สัน
เดี๋ยว สลมหูหัว
เอาสิไปใส่มาใส่นี่
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่ครับ สรุปแล้วก็คือไปบอกเหล็ก
ไปบอกเล็กมา